إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الناس يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ขอกำชับย้ำเตือนพี่น้องทุกท่านนะครับตลอดจนตัวกระผมเอง ให้ เราได้มี การยึดมั่น อยู่ในกรอบอยู่ในเขตของหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเปรียบเทียบแล้วการที่พระองค์ทรงสร้างเรามา การที่พระองค์ทรงให้เราได้มี ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์การที่พระองค์ได้ทรงให้เรามีทรัพย์สินมีเงินทองมีครอบครัวที่มีความสุข ล้วนแล้วแต่เป็นการอนุมัติการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ฉะนั้นหน้าที่ของบ่าวนะครับคือการที่เรานั้นจะต้องไม่ฝ่าฝืนของคนที่ให้กับเรา เราจะต้องปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบอยู่ในเงื่อนไขของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรานั้นเป็นคนที่ ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลนั้นได้วางเอาไว้ จะทำให้เราได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันในทางตรงกันข้ามพี่น้องครับถ้าหากว่าเรา ทำความผิด ถ้าหากว่าเราฝ่าฝืน มันก็จะเป็นเหตุให้เราไปสู่นรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าพูดถึงความผิดบาปแน่นอนพวกเราทุกคนทราบกันนะครับว่าความผิดบาปที่ร้ายแรงที่รุนแรงที่สุดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกเอาไว้นั่นก็คือการทำชิริก การนำตัวเองไปสู่ในสภาพที่เป็นกุฟร ปฏิเสธต่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งสิ่งตรงนี้แน่นอนนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ใน กุรอานของพระองค์นะครับว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มีทางที่จะอภัย ให้กับใครคนใดก็แล้วแต่ที่ทำชิริก ที่ปฏิเสธต่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาก็เสียชีวิตไปในสภาพที่เป็นมุชริกเสียชีวิตไปในสภาพที่เป็นกาเฟร เขาไม่มีโอกาสได้กลับเนื้อกลับตัวหันเข้าสู่ศาสนาหันเข้าสู่หลักความเชื่อที่ถูกต้องคนเหล่านี้พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยโทษให้กับเขา ยิ่งไปกว่านั้นเขาจะอยู่ในนรกตลอดกาล แต่ใครก็ตามที่ผิดพลาดไปทำสิ่งที่เป็นชิริกผิดพลาดไปทำสิ่งที่เป็น กูฟรเป็นกาเฟร ถ้าว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะครับถ้าเขากลับเนื้อกลับตัวนะอินชาอัลลอฮ์พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเขา นี่คือความผิดบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี่คือความผิดบาปที่เราทุกคนจำเป็นที่จะต้องพูดถึงให้มากที่สุดในเรื่องของชิริก ประการต่อมาพี่น้องครับสิ่งที่เป็นความผิดบาปที่อยู่ในลำดับรองลงมาจากชิริกนั่นคือกะบาอิรุซุนูบ หรือที่เรียกกันในภาษาไทยก็แปลว่าบาปใหญ่ พี่น้องครับบาปใหญ่เนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านนบีนั้นได้บอกเอาไว้ว่าเป็นบาปใหญ่ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ศาสนาไม่ได้บอกแต่นักวิชาการก็ได้นำเอา ความเข้าใจจากอัลกุรอานความเข้าใจจากหะดีษของท่านนบี และก็ให้เรานั้นสามารถจำแนกแยกแยะว่าสิ่งนี้คือบาปใหญ่ นักวิชาการได้บอกนะครับว่าบาปใหญ่เนี่ยคือบาปที่บาปชนิดใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ พูดถึงการลงโทษเอาไว้อย่างตายตัวอย่างชัดเจน นะครับอย่างเช่นอัลลอฮฺพูดถึง เรื่องของการทำซีนาว่าจะต้องถูกลงโทษด้วยกับการเฆี่ยนการตี นาในดุนยาในในวันอาคิเราะห์ก็จะถูกลงโทษเช่นเดียวกันเรื่องของการลักขโมยจะต้องถูกตัดมือเรื่องของการทำสิ่งนั้นจะต้องอยู่ในนรกเรื่องของการทำสิ่งนี้จะโดนลงโทษอัลลอฮ์พูดไว้ในอัลกุรอานเนี่ยเยอะแยะมาก นะครับอัลลอฮ์ใช้คำว่าอาซาบุลอาลีมการลงโทษที่เจ็บปวดอาซาบุลชะดีดการลงโทษที่รุนแรง นะหลายๆอายะพูดถึงความผิดต่างๆนานากันออกไป นักวิชาการจึงบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อัลลอฮ์นั้นได้พูดหรือเจาะจงถึงการลงโทษเอาไว้อย่างชัดเจนอย่างรุนแรงอย่างน่ากลัวสิ่งนั้นคือสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลักขโมยเรื่องของการนินทานะครับการนินทานี่ก็มีสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปเห็นมาแล้วก็เป็นการลงโทษที่รุนแรง นะครับแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายนะนอกเหนือจากสิ่งที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้มีอีกมากมายที่เป็นบาปใหญ่ สิ่งที่เป็นบาปใหญ่พี่น้องครับ ไม่สามารถที่จะถูกลบล้างได้นอกจากการเตาบัตกับเนื้อกับตัวไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เตาบัตตัวไม่กลับเนื้อกลับตัวแน่นอนเราไปในวันกิยามะห์ เรามีกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ชัดเจนว่าใครก็ตามที่มีกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์มีความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เขาได้เข้าสวรรค์แต่พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเขามีบาปใหญ่ที่ติดเนื้อติดตัวอยู่แน่นอนก็จะต้องถูกชำระล้าง ในนรกด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บาปประเภทต่อมาพี่น้องครับ ที่เราทราบกันดีคือบาปเล็ก บาปเล็กคือบาปทุกชนิดที่ไม่ได้เจาะจง นะว่าจะมีการลงโทษเอาไว้อย่างตายตัวว่าจะโดนแบบนั้นโดนแบบนี้ นะครับไม่มี บาปเล็กคือบาปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะบอกว่ามันฮารอม ทำไม่ได้เป็นบาปเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความเมตตาของพระองค์บาปเล็กพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะว่าบาปเล็กเนี่ยมันสามารถถูกลบล้าง นะด้วยกับการ อาบน้ำละหมาดด้วยกับการละหมาด นะครับเราละหมาดซุบฮี นะเราละหมาดซุฮรีการละหมาดซุฮรีของเรามันสามารถมาลบล้างความผิดบาปของเราที่เราทำระหว่างซุบฮีกับซุฮรีได้ เราละหมาดซุฮรีเสร็จ เราไปละหมาดอัลอัสรี การละหมาดอัสรีของเรามันสามารถมาลบล้างบาปที่เป็นบาปเล็กๆที่เราทำระหว่างซุฮรีกับอัสรีได้การที่เราละหมาด อัสรีเสร็จเราไปละหมาดมักริบ ช่วงระยะเวลาระหว่างมักริบถึง อัสรีเนี่ยเราผิดพลาดไปทำบาปเล็กใดๆ เวลาเรามาละหมาดมักริบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างบาปให้กับเราเช่นเดียวกัน การที่เรามาละหมาดวันศุกร์ นะครับศุกร์ที่ผ่านมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างบาปที่เป็นบาปเล็กๆระหว่างสองศุกร์การถือศีลอดระหว่างเดือนรอมฎอนปีหนึ่งกับอีกปีหนึ่งมันก็จะมาลบล้างความผิดบาปตลอดจนการถือศีลอดวันอาราฟะห์วันต่างๆที่ท่านนบีนั้นได้บอกเอาไว้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้าง ความผิดแต่ความผิดที่ว่านั้นก็คือเฉพาะบาปที่เป็นบาปเล็กๆเท่านั้น ส่วนบาปใหญ่พี่น้องครับเราจำเป็นที่จะต้องกลับเนื้อกลับตัว ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ด้วยกับการอ่านกุรอานมันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ด้วยกับการอาบน้ำละหมาด แต่เราจำเป็นที่จะต้องละเลิกกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่คือสิ่งที่ ถูกรายงานมาเกี่ยวกับในเรื่องของความผิดบาปต่างๆพี่น้องครับ มีอีกหนึ่ง เอ่อเรื่องที่ มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องของการ ที่ว่าสิ่งนี้เนี่ย นะครับมันถูกจัดอยู่ในบาปใหญ่เช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดพี่น้องครับการละหมาดนี่แน่นอนพวกเราทราบกันดีนะครับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของมุสลิมทุกคน การละทิ้งละหมาดถือว่าเป็นบาปใหญ่ นะครับการละทิ้งละหมาดถือว่าเป็นบาปที่ร้ายแรง นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะนักวิชาการหลายท่านบอกเอาไว้ว่าการทิ้งละหมาดวักตูใดวักตูหนึ่ง อย่างตั้งใจ มันร้ายแรงไปกว่าฆ่าคนร้ายแรงไปกว่าการทำซีนาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแน่นอนครับการละหมาดคือเสาหลักการละหมาดคือสิ่งที่จะมาจำแนกระหว่างมุสลิมกับกาเฟร การละหมาดคือ สายสัมพันธ์ระหว่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับบ่าว ถ้าหากวันนี้บ่าวไม่ละหมาด บ่าวใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ชีวิตโดยปราศจากการละหมาดแน่นอนเท่ากับว่าบ่าวกำลังตัดสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺ แน่นอนเวลาเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับเวลาเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ช่วยเหลือเรา นะครับ นั่นคือการที่เราเลือกที่จะตัดสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺฉะนั้น เราต้องพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดสำหรับการละหมาด พยายามทำให้ดีที่สุดไม่ปล่อยปละละเลยกับการละหมาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในซูเราะห์อัลมาอูน อัลลอฮฺได้บอกว่าฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน ความหายนะความวิบัติจงประสบแด่ผู้ที่ละหมาด แน่นอนครับพี่น้องถ้าหากว่าอัลกุรอานเนี่ยสิ้นสุดที่อายะนี้โดยไม่มีอายะไหนมาขยายความแน่นอนเท่ากับว่าไงผู้ละหมาดทุกคนเนี่ยโดนหมดโดนดุอาโดนคำสาปตรงนี้หมด แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงขยายความไว้ในอายะถัดมาว่าอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮุน คนละหมาดแบบไหนล่ะที่จะโดน โดนคำสาปของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกความหายนะจงประสบแด่คนที่ละหมาดแบบไหนล่ะ คนที่ปล่อยปละละเลยต่อการละหมาดปล่อยปละละเลยคืออะไรครับพี่น้อง หนึ่งเลยคือการไม่ละหมาดให้ตรงเวลา นะละหมาดเนี่ยละหมาดครบทุกวักตูแหละ นะไม่มีใครไม่ละหมาดนะครับเพราะว่าการละหมาดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคนที่ไม่ละหมาดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ คนที่ ละหมาดครบแต่ ปล่อยให้เวลาละหมาดมันหมดไป ละหมาดซุบฮีตอนเจ็ดโมงแปดโมงอันนี้อันนี้คือโดนโดนคำสาปของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะละหมาดมักริบนอกเวลาละหมาดอัสรีนอกเวลา นะครับสิ่งนี้ทั้งหมดเป็นสิ่งที่เป็นบาปใหญ่เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่ง นะครับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่งสิ่งนั้นคือสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ พี่น้องครับ มีหะดีษต้นหนึ่งจาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ค่ำคืนหนึ่งท่านนบีเนี่ยได้ละหมาดซุบฮีเสร็จ แล้วก็หันมาถามกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าเมื่อคืนเนี่ยมีใครได้ฝันถึงเรื่องอะไรบ้างไหมเอามาเล่าสู่กันฟังหน่อย โดยปกติท่านนบีเนี่ยทุกเวลาละหมาดซุบฮีนบีก็จะถามถึงเรื่องความฝันตรงนี้ กับกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์อยู่สม่ำเสมอเวลาซอฮาบะห์บางทีฝันถึงเรื่องอะไรก็จะมาเล่าให้กับนบีฟังถ้านบีสามารถอธิบายโดยความรู้ที่อัลลอฮ์มอบให้นบีก็จะอธิบายให้ ครั้งหนึ่งนบีได้ถามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับถึงความฝันแต่ปรากฏว่าไม่มีใครได้ฝันในคืนนั้น ท่านนบีเนี่ยก็เลยเล่าความฝันของท่านให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ฟัง หนึ่งในเหตุการณ์ที่นบีฝันนะครับนบีเนี่ยฝันเห็น ชายสองคน นะครับความฝันของนบีเนี่ยคือวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความจริงที่จะเกิดขึ้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานวะฮีหนึ่งในวิธีการประทานวะฮีของอัลลอฮฺสู่นบีคือความฝันนบีฝันเห็นชายสองคนซึ่งชายสองคนนั้นน่ะคือมาลาอิกะห์หนึ่งในนั้นคือญิบรีล ญิบรีลเนี่ยได้พาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเห็น เหตุการณ์ต่างๆนานามากมาย หนึ่งในเหตุการณ์ที่นบีได้เห็นและนบีเอามาเล่าให้ฟังพี่น้องครับนบีเนี่ยได้เห็นชายคนหนึ่ง กำลังนอนนะครับนอนราบกับพื้นแล้วก็มีชายอีกคนหนึ่งพี่น้องครับ นะยืนอยู่บริเวณศีรษะของคนที่นอน และในมือของชายคนที่ยืน ถือก้อนหินขนาด สองมือประกบขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็หนัก และนบีเห็นสิ่งใดต่อพี่น้องครับนบีเล่าให้ฟังว่าชายคนที่ยืนเนี่ยได้นำก้อนหินที่มีขนาดใหญ่ตรงนั้นน่ะ นะนำไปทุ่มใส่หัวของคนที่นอน จนกระทั่งศีรษะเนี่ยทำไมครับนาแบะจนกระทั่งเละ จนกระทั่งก้อนหินเนี่ยกระเด็นกระดอนไป เป็นระยะทางระยะหนึ่ง และเมื่อมาแล้วและเมื่อคนที่ ทุ่มหัวทุ่มก้อนหินใส่หัวเนี่ยจะไปหยิบก้อนหินมาทุ่มครั้งที่สอง นะพอกลับมาที่เดิมหัวของคนที่ถูกทุ่มเนี่ยก็กลับมาสู่สภาพเดิมเพื่อที่จะรับการลงโทษในรอบต่อไป นะครับนี่คือการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นปกติอยู่แล้วเวลาใครที่ เข้าไปถูกลงโทษในนรกผิวหนังเนี่ยนะมันจะไหม้ไปแล้วแล้วมันก็จะถูกคืนสภาพให้กลับมาสภาพเดิมเช่นเดียวกันใครที่โดนลงโทษด้วยกับวิธีไหนก็แล้วแต่ศีรษะของชายคนนี้เนี่ยนะโดนก้อนหินทุบ และไม่จากนั้นไม่กี่นานก็กลับสู่สภาพเดิมเพื่อที่จะให้โดนทุบเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เรื่อยไป ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามญิบรีลว่าชายคนนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาโดนลงโทษเพราะสาเหตุใด ญิบรีลก็ไม่ตอบ จนกระทั่งพาท่านนบีเนี่ยไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆมากมายไปเห็นบทลงโทษของคนทำซินาไปเห็นบทลงโทษของคน กินดอกเบี้ยไปเห็นบทลงโทษของคนทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้เนี่ยเป็นภาพที่รุนแรงมาก จนกระทั่งในตอนท้าย ท่านนบีได้ถามญิบรีลเป็นครั้งสุดท้ายว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเฉลยมาให้กับฉันหน่อยว่าแต่ละเหตุการณ์โดนลงโทษเพราะสาเหตุใด ญิบรีลอะลัยฮิสสลาม ได้บอกกับท่านนบีว่าชายคนที่นอนและโดนก้อนหินทุบใส่หัวเนี่ยคือคนที่นามาอานิสซอลาติลมักตูบะ คือคนที่นอน จนกระทั่งอะไรครับเลยเวลาละหมาด นอนจนกระทั่งเลยเวลาละหมาด จากหะดีษบทนี้พี่น้องครับมันสะท้อนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการละหมาดและบทลงโทษของการที่เราปล่อยปละละเลยกับการละหมาดในเวลาของมัน นี่ขนาดนอนนะครับการที่คนคนหนึ่งนอนเนี่ยคือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้คือสิ่งที่เรากำลังหลับไหลเราไม่ได้รับรู้ไม่ได้รับรู้ไม่ได้รับทราบอะไร เรานอนจนกระทั่งหมดเวลาละหมาดซุบฮ์ นอนตอนมักริบจนกระทั่งหมดเวลาละหมาดมักริบ แล้วนับประสาอะไรกับคนที่ไม่ได้นอน คนที่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อถึงเวลาละหมาดเขาไม่ได้ละหมาด นี่คือสิ่งที่น่ากลัว ขนาดคนที่นอนยังโดนลงโทษขนาดนี้ในวันกิยามะห์พี่น้องครับ นะโดนลงโทษด้วยกับก้อนหินที่จะนำมาทุบศีรษะ ทีนี้เรื่องของการนอนพี่น้อง นะบางคนก็บอกว่าเคยได้ยินหะดีษว่าใครก็ตามที่นอนที่หลับ อัลลอฮ์ไม่เอาโทษไม่ใช่หรือ อัลลอฮ์บอกว่าตื่นมานั่นคือเวลาละหมาดของเขาหะดีษบทนี้นะครับมี นะแต่ว่าหะดีษบทนี้เนี่ยใจความสำคัญของมันก็คือสำหรับคนที่ละหมาดเป็นประจำพี่น้องครับละหมาดสม่ำเสมอตรงเวลาทุกวันทุกวักตูไม่เคยพลาดแต่วันใดวันหนึ่งเขาไปละนอนหลับไปหรือไม่ได้ตั้งใจหลับหรือตั้งใจหลับแต่ไม่มีคนปลุก นาฬิกาที่ปลุกตั้งปลุกไว้มันมันไม่ได้ยิน เขาพลาดไปหนึ่งวักตูหนึ่งไอ้แบบเนี้ยคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาผิด แบบนี้คือไม่ได้ตั้งใจที่จะพลาดพลั้งต่อการละหมาด นะส่วนใครก็ตามที่ เคยชินกับการทำไมครับเคยชินกับการตื่นสายเคยชินกับการนอนแล้วไม่ตื่นหรือมีคนปลุกแต่ไม่ได้ให้ความสนใจกับการตื่น หรือไม่ให้ความสำคัญกับการที่จะมาละหมาดเลยพี่น้องครับ มันคือสิ่งที่ จะได้รับการลงโทษเหมือนกับหะดีษข้างต้นที่ผมนั้นได้ว่าไว้ ฉะนั้นตรงนี้พี่น้อง มันแสดงให้เราเห็นถึงความสำคัญของการละหมาด ว่าเรามุสลิมเราทุกคน นะ ควรที่จะมีเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหน การถือศีลอด บางทีเราไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ เราไม่สบายเราป่วยเราเดินทางอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้เราไปทำวันอื่นวันนั้นไม่ต้องบวชได้ แต่การละหมาดต่อให้เราจะเจ็บป่วยแค่ไหนต่อให้เราจะแย่แค่ไหนเราต้องละหมาด ละหมาดแบบยืนไม่ได้ให้นั่งนั่งไม่ได้ให้นอน นี่คือทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับนะครับว่าให้เรา นาฝืนตัวเองทำแต่ทำตามความสามารถ นะครับฉะนั้นอยากจะฝากเอาไว้นะครับในเรื่องของการละหมาดว่าการละหมาดนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและการละทิ้งละหมาด หรือการละหมาดนอกเวลาหรือไม่ตรงเวลานั้นคือสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรง ให้สิ่งต่างๆกับเราเนี่ยมากมายเหลือเกินเรานับไม่ถ้วนแต่การที่เรามีเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันละห้าครั้ง ครั้งละสิบ สิบห้านาทีเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหน บางคนนะครับอ้างนะว่าการละหมาดไม่ไหวที่จะตื่นละหมาดนะทำงานดึก นะครับสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่อะไรครับไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะนำมาอ้างกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะฉะนั้นอยากจะฝากให้เรา ได้นำเอาบทเรียนในวันนี้นะครับตลอดจนในเรื่องของบาปต่างๆประเภทของมันนะแล้วก็ นะสิ่งที่เราได้เห็นเหตุการณ์ที่เราได้เห็นในหะดีษของท่านนบีนะอยากให้นำเอาเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญ ต่อการละหมาดให้มากนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาติมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ